ทีนี้มาดูเรื่องของการประมูล ATK นะคะทางวันนี้เนี่ยทางด้านของอดีตสมาชิกวุฒิสภาค่ะคุณรสนาโตสิตระกูลก็ออกมาเรียกร้องนายกรัฐมนตรีให้สั่งองค์การเภสัชกรรมนะคะประมูลราคาของ ATK เลอผูใหม่ให้ต่ำกว่าชิ้นละ70 บาทเพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยในเรื่องของการแสวงหาประโยชน์ทำให้รัฐเสียหายและถูกร้องเรียนในภายหลังได้ค่ะ นางสาวรสนาโตศิตระกูลนะคะอดีตสมาชิกวุฒิสภาและผู้เสนอตัวลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้ก็โพสต์ผ่าน Facebook เป็นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีข้อความนะคะก็ระบุว่าเรียนถึงรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขปลัดกระทรวงสาธารณสุขและผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเรื่องขอให้มีคำสั่งให้องค์การเภสัชกรรมมีการประมูล ATK เลอผูใหม่เพื่อต่อรองราคาต่ำลงแล้วก็มีการระบุรายละเอียดนะคะโดยบอกว่าตามที่องค์การเภสัชกรรมได้เปิดประมูลแอนติเจนและ Rapid Test Kit และได้คัดเลือกผู้ชนะคือ ATK เลอผูผลิตภัณฑ์ของบริษัทออสแลนด์แคปิตอลจำกัดโดยผู้แทนจำหน่ายคือบริษัท World Medical Alliance ประเทศไทยที่ชนะการเสนอราคามีคุณภาพได้มาตรฐานตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดและได้มีหนังสือยืนยันคุณภาพอีกครั้งมาแล้วนั้นค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งคุณรสนาก็บอกว่าปรากฏว่าราคาสินค้านะครับแบรนด์ ATK เลอปูเนี่ยในตลาดเนี่ยมีราคาเพียง1เหรียญสหรัฐ ซึ่งต่ำกว่าราคากลางที่กำหนดไว้ที่ร้อย ค้า ATK ของเลอปู่ของบริษัทอาลีบาบาโฆษณาขาย 1 ล้านชิ้นในราคา 33.32 บาท เมื่อรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 2 บาท 33 สตางค์ก็จะราคาเพียง 35 บาท 65 สตางค์เท่านั้น และบริษัทอาลีบาบายังระบุว่าสามารถต่อรองราคาได้ หากจำนวนซื้อมากกว่า 50,000 ชิ้นขึ้นไป การจัดซื้อขององค์การเภสัชกรรมจำนวน 8,500,000 ชิ้น ย่อมสามารถต่อรองราคาได้ต่ำกว่า 70 บาทอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ในการสืบราคาของ ATK ที่ขายทั่วไปในประเทศเยอรมัน มีราคาขายปลีกตามร้านเพียง 0.89 ยูโร หรือเทียบเป็นเงินไทยเพียง 34 บาท ถ้าหากซื้อในจำนวน 8,500,000 ชิ้น แม้จะบวกค่าโสหุ้ย และค่าบริการจัดการอื่นๆ ราคาก็จะไม่ถึง 70 บาทอย่างแน่นอน จึงขอเรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจบริหารในการสั่งหยุดการทำสัญญาซื้อ ATK เลอปู่นะครับ แล้วก็ให้เปิดประมูลใหม่ โดยมีบริษัทอื่นที่เสนอขาย ATK เลอปู่เนี่ยในราคาใหม่ที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ หรือให้มีการเจรจาต่อรองให้ได้ราคาต่ำที่สุดเพื่อรักษาผลประโยชน์ของรัฐด้วย การปล่อยให้องค์การเภสัชกรรมทำสัญญาจัดซื้อ ATK เลอปูในราคา 70 บาท แม้จะอ้างว่าต่ำกว่าราคากลางที่กำหนดไว้ที่ 120 บาทก็ตามนั้น ก็อาจจะถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการหาประโยชน์ส่วนต่างโดยมิชอบได้เหมือนกัน
ค่ะคุณรสนาก็บอกด้วยนะคะเพราะว่าสาธารณชนเนี่ยเขาก็รับรู้ว่า ATK ของเลือผูเนี่ยราคาขายต่ำกว่า 70 บาทอยู่แล้วหากองค์การเภสัชกรรมจัดซื้อในราคาสูงกว่าตลาดมากก็ย่อมถือว่าเป็นการกระทำไปโดยขาดความรอบคอบในการรักษาประโยชน์ของประเทศชาติหากท่านนายกรัฐมนตรีและผู้บริหารไม่หยุดยั้งการทำสัญญาที่ทำให้รัฐเสียประโยชน์หรือเสียค่าโง่ในภายหลังโดยปล่อยให้มีการทำสัญญาจัดซื้อสินค้าที่รู้ชัดเจนว่ามีราคาแพงกว่าราคาที่จัดซื้อได้นั้นจะถือได้ว่าเป็นการจงใจทำให้รัฐได้รับความเสียหายซึ่งมีความผิดตามมาตรา 157 ค่ะ คุณรสราบอกว่าก็เลยอยากจะขอเรียกร้องต่อท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขและปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีฐานะเป็นประธานบอร์ดองค์การเภสัชกรรมรวมทั้งผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมในการยุติการทำสัญญาจัดซื้อ ATK ของเลอผูออกไปก่อนและให้มีการประมูลราคาใหม่เฉพาะแบรนด์ของเลอผูก็ได้หากเห็นชอบในมาตรฐานแล้วแต่ควรมีการประมูลราคาใหม่หรือว่าเลือกการต่อรองราคาให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยในการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบที่ทำให้รัฐเสียหายและจะถูกร้องเรียนในภายหลังได้ค่ะ